สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการทดสอบครับรถรุ่นใหม่ของ KTM ที่ผมเพิ่งจะทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ KTM 125cc SX 250 SX แล้วก็ 300cc SX นะครับ ซึ่งวันนี้จะนำเสนอเป็น 2 จังหวะล้วนๆเลย เพราะว่าปีใหม่ 2023 นะครับ รถ KTM เขาได้เปลี่ยนโฉมแปลงโฉมทั้ง 2 จังหวะแล้วก็ 4 จังหวะ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงตรงรถ 2 จังหวะนะครับ เปลี่ยนแปลงทั้ง เปลือกนะครับ เฟรม พลาสติก แล้วก็สำคัญเลยคือเครื่องยนต์นะครับ เปลี่ยนแปลงใหม่เป็นระบบหัวฉีด แล้วก็จะมีระบบสตาร์ทมือนะครับ ก็คือจะไม่มีคันสตาร์ทแล้วจากเดิมที่มีคันสตาร์ทมาตลอดยาวนานนะครับ นี่เป็นปีแรกเลยที่เป็นสตาร์ทมือ แล้วก็มี map ด้วย มี map เอาไว้ปรับโหมดนะครับ เป็นโหมด 1 โหมด 2 สำหรับปรับไฟปรับรอบเครื่องยนต์ รวมถึงนะครับระบบหัวฉีดแบบใหม่ ที่ดีไซน์เหมือนกับเครื่องยนต์4จังหวะเลยนะครับ เหมือนกับตัว 210 4จังหวะ แล้วก็ 450cc 4จังหวะ แล้วก็มีการผลิตรุ่นใหม่นะครับ เป็นขนาด cc 300cc เพราะว่า ทางต่างประเทศนะครับ เขาได้เอารถ 250 2จังหวะนะครับ ไปแข่งกับรถ 450 แล้วก็อาจจะมีความเป็นรองอยู่ แล้วก็นำไป modify นะครับ จะเป็นชุดแต่งสำหรับเสื้อสูบ 300cc แต่ว่าปีนี้ KTM เขาได้ผลิตแบบ 300cc จากโรงงานมาเลย ซึ่งที่ต่างประเทศนะครับที่ USA เขาก็ได้เปิดให้นิตยสารต่างๆนะครับ ทดสอบที่สนาม Red Bud แล้วก็หลังจากทดสอบเนี่ยก็มีภาพวิดีโอออกมานะครับว่าเป็นการทดสอบทั้ง 125 210 แล้วก็ 300cc วันนี้ผมก็เลยจะนำบรรยากาศที่เขาทดสอบเนี่ยนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่า มีความแตกต่างในรอบเครื่องยนต์นะครับ ดูจากสายตาภายนอกแล้วมันแตกต่างอย่างไรนะครับ วันนี้จะไม่ได้บรรยายอะไรเยอะนะครับ เอาข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันว่าที่เขาทดสอบแล้วเสียงมันจะเป็นอย่างไร แล้วก็มันจะดูขี่ง่ายขี่สนุกขนาดไหนนะครับ ตามไปชมวันนี้ครับกับ Seven Online ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทดสอบรถ KTM ปีใหม่ 2023 นะครับ ก็เป็น 2 จังหวะล้วนๆเลยนะครับ รุ่นเล็กสุดก็คือ 125 cc นะครับ 250 cc แล้วก็รุ่นใหม่พี่ใหญ่สุดก็คือ 300 cc นะครับ ซึ่งปีนี้จะมีแค่ 3 รุ่นนะครับสำหรับรถ 2 จังหวะนะ ถ้าไม่รวม 85 65 ไปด้วยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่รุ่นเด็กๆมาเลย แต่ว่าที่เปลี่ยนแปลงเยอะๆก็คือ 125 210 แล้วก็ 300 cc นะครับ ปีนี้จะไม่ได้มีผลิต 150 cc นะครับสำหรับรถ KTM ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมีการเปิดจองแล้วสำหรับ KTM รุ่นใหม่นี้ครับทาง dealer นะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลก่อนว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถสั่งจองแล้วจะได้รถประมาณเดือนไหนนะครับ เพราะว่าผมก็มี contact อยู่กับทางผู้นำเข้า KTM นะครับ ทั้ง KTM ทั้ง Husqvarna เลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามมาทางเพจได้นะครับ เดี๋ยวจะสอบถามข้อมูลราคาให้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่สำหรับตัว2จังหวะแล้วก็4จังหวะปี 2023 นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 7 Online ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ